ครับก่อนข้างนอกไง
สวัสดีครับลุยงานกันต่อนะทุกท่าน
เราจะไป
ไม่ไม่แบ่งปูห้องนี้ด้วยบ่
ล่าสุดนะครับผม ห้องนี้เนี่ยเหมือนจะยังไม่พอนะทุกท่านนี่
เดี๋ยวผมจะขึ้นบนฟ้าให้เอาไฟใส่ไฟห้อยมาก่อน
เห็นไหม
ไม่
เป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ยังไม่พอครับ เดี๋ยวเราจะเอาอีกสีหนึ่งนะฮะเข้ามาห้องนี้
นี่
เพราะว่าตอนนี้มันบ่ายกว่าแล้วเนาะ
เอาไม่ได้เจาะรูมานะ
เออเดี๋ยว
ปูห้องห้องนี้เลย
เดี๋ยวพี่พี่พี่
ได้ครับโอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกมาเนาะมันเจาะมันจะร่วงลงมา
อืมอืม น้องน้อง
น้องน้องไอ้อย่าเพิ่งเอาขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ทำไฟก่อน
เดี๋ยวเจาะก่อน เจาะตัวนี้ลงมาก่อน
เออโอเค
อ่ะรอแป๊บนึง
ไปประกอบที่ห้องนู้นก่อนก็ได้
เดี๋ยว ได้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 
เออโอเค
วางก่อน
เอาไฟก่อนบอกอุ้ย
ใช่
จะได้ไม่เกะกะมาก
เหม็นอะไรเหมือนขี้แมวเลย
โอ้ยถุงไทย
อ่ะเฮ้ยมาเลยครับเอาเลย
แต่พี่ว่าเนี่ยอันนี้น่ะ ของห้องนู้นด้วย
สามสีห้องน้องพลอยอันไหนสามสี
ตัวนี้มั้ง
น้องพลอยนั่นแหละ
พอเห็น
ไปก็คือนะฟ้ามืดฟ้ามัวฝนตกแล้วก็อ่าไอแผ่นตัวนี้มันไม่พอนะห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องได้
เอะ
เอ่อปูห้องนี้ดูก่อนนะ FC ว่ามันเหลือไหมถ้าเกิดมันเหลือมันอาจจะเฉลี่ย
ตอนนี้เขาเจาะไฟ
นี่สิ
มาใส่ห้องนี้นะครับ ในส่วนที่มันเป็นลายสวยๆเนี่ย
มันกี่แผ่นนะ สองสี่แปดสิบสอง
ประมาณเกือบ
สิบสี่สิบหกสิบหกแผ่น
จิ้มเลยจิ้ม
อืม
ยังขาดอีกตรงนี้สี่ยี่สิบ
เดี๋ยวขึ้นบนให้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าต้องใช้ยี่สิบห้าแผ่นทั้งหมด
จะไปเอาที่มา
แต่ละห้อง
ขาดอีกประมาณเท่าไหร่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะขาดอีกประมาณแปดแผ่นเนาะ
สี่ อืมแปดแผ่นใช่
รอนะไปรอรอก่อนรอเลย
เจาะโวเจาะโว
ขาดอีก
รอมารอ
เจาะระโว
แปดแผ่น
มารอมา
ห้าเด้อก้ม
ขาดอีกแปด
ให้รอ
ได้เมียกูค่ะ
แผ่น
อันนี้ยี่สิบเอ็ด
เออก้ม
โอ้มืดตึ๊
อันนู้น
มันต้อง
บเลย
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบอืม
ห้าที มันต้องมุดที่กูบึ้งอีก
อืม
เอออยู่ก็รอดิ
โอ้ตอนนี้ล่าสุดมีแอดมินเลยครับผม
เจาะระโวไอ้ห้า
โน่นนะ ไป
คนมาเลย
เออ
มุนต้องรถนะ
เอาผ้าใบผ้าใบเอา ไม่ต้องหมุน
ทำไม
มาเอาเอาไปมา
นี่ดี
พี่บ่าวพี่บ่าวจะขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ
ตอนนี้มืด
ใช่
เดี๋ยวพี่บ่าวจะขึ้นไปเหย่สายไฟด้านบนนะฮะ
ครับ เปล่าใส่สดๆนี่ครับ
ผมก็จะเปิดกระเอาให้ตรงนี้
อย่าเปิด
ไม่ต้องเปิดเหรอ
ไม่เปิดไม่ต้องไปเลยไม่มีไฟหรอกปิดสวิตช์อยู่
อืม
ปิดได้ไหมปิดคราวก่อนไหม
เอายังเลยพี่
เดี๋ยวยัง
เอาลงไว้อยู่
เดี๋ยวยังเสีย
เสร็จแล้ว
อ่ะเปิดไฟก่อนเนาะ
เอาไปมา เอาไปไหมผมเดี๋ยวผมขึ้นขบวนให้
ตอนนี้ใน FC
ขึ้นทางไหนพี่บ่าว
เนี่ยเอา
นี่แหวกตรงนี้ก็ได้นี่แหวกแหวกตรงนี้ขึ้นได้
แหวกตัวนี้ก็ได้นี่พี่บ่าว
อันนี้ขั้วอยู่
ตรงไหนต่ำตรงไหนต่ำกว่าขึ้นง่าย
นี่นี่ขั้วอยู่เนี่ย
หัวโผล่ขึ้นไปเลย
เออได้เหยียบตรงนี้ด้วยเหรอ
เออนี่นี่อยู่
เออเดี๋ยวพี่บ่าวขึ้นทางนี้นะพี่
ครับผม
ทางรูเล็ก ๆ ตรงนี้นะ
ตอนนี้ลงมาเนาะล่าสุดอีกสี่
ล่าสุดนะครับตอนนี้พายุมาแล้วทุกท่านนู่น
โอ้ โอ้พายุโอ้ย
โอ้
ทีนี้ปลาเดี๋ยวปลาเดี๋ยวเอาให้กัปตันกลับสักหนึ่งตันได้ไหม
โอ้ได้ได้ได้ผมกลับพี่บ่าวผมกลับพรุ่งนี้ตอนเย็น
เอาไปไหวป่ะ มันจะตายป่ะพี่ได้ปลาป่ะ
ไม่เดี๋ยวเอาใหม่เอาเอาสดๆเลย
ก็ไม่ไม่ได้คนนี้เลยปอนปอนจะขึ้นขึ้นขึ้นตัน
ขอน้องปอนครึ่งตันกับผมหนึ่งตัน
อืมใช่
มา
เอาไปเลยเยอะแยะปลาเรา
เดี๋ยวผมจับบันไดให้พี่บ่าวก่อนนะ FC ก็เพื่อความปลอดภัยของทีมงาน
โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนก่อนนะครับผมโอ้ผมเอาให้ก่อน
อ่าพอได้ยินว่าจะได้ปลา ผมรีบทำงานให้เลย
โอ้เอาเยอะปลาผมกลัวกลัวมันไม่มีอ่ะ
กลัวไม่มีปลาป่ะ
แต่ถ้าได้มื้อเช้าผมไม่ห่วงกับปลาเอาไปกินเลย
ได้ไหมได้ไหมจับได้ไหมเป็นห่วงมากเลย
นี่นี่นี่
ได้ดีกว่า
ถึงไหมนี่
เราเอาไม้ตัวนั้นทิ่มนะ
ข้างหลังนะ
เข้าตาเข้าตา
แม่ก็มงแฟดใส่เลย
ได้ป่ะ
แฟดแฟด
เฮ้ยยกขาหน่อยยกยกขาหน่อย
เอาเดี๋ยว
ยกยกขายกขาดิยกยกยกขึ้นเลยขึ้นเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกผมว่าเรายกบันไดขึ้นเลยดีกว่า
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย
เอาไม่ไม่ไม่
หนึ่ง
ก้าวก้าวดัน
หนึ่งสอง
ว่า
ดัน
สามยก
เอา
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เอาพี่เบาขึ้นไป
เฮ้ยส่งคนขึ้นไปแบบ
ทรงตัว
เออ
นี้เลย
โอ้ย
โอ้สุดยอดเลยเรา
ส่งพี่บ่าวขึ้นฟ้า
อ่า
เรื่องเรามี
ส่งพี่บ่าวขึ้นด้านบน
อืม
จะพูดสวรรค์ก็เดี๋ยวน่าเกลียด
เดี๋ยว
ใช่อยากพูดอยู่
เดี๋ยวพี่ไปเอาสายไฟดึงดึงสายไฟใจก่อนแป๊บนึงจะได้
หรือเอาเอานี่ไหมพี่เอก
เอาเอาระวัง
อืม
ผมเอาบันไดไปให้
ครับครับ
อ้าวสรุปคลิปนี้เลยไม่ได้เป็นคลิปติดยาวๆ
เดี๋ยวสิ
เออ
เลย
ผมยกบันไดไปให้พี่เอกก่อน
เฮ้ยฟ้าร้องเห
เตียง
เพราะว่า
รอ
อ่ะ
เราต้องเร่งแข่งกับฝน
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้มาหาสร้างสถานการณ์
เห็นหุงไหมข้างในน่ะ
น่าจะไม่เห็นหุ่งอ่ะนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปส่องแฟลชก่อนนะ
โอเคพี่เอกพี่บ่าว
อือฮึ
เย็นเกิน
อ่ะนี่ไงไฟลงมาแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
อืมได้แล้ว
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวผมไปเอาไฟมาให้พี่เอก
โอเค
ไปเอาบันไดให้พี่ลงก่อน
ให้ห้อง
ฮะ
เอาให้แกลงก่อน
ลอยได้นะในวันนี้นะ
อ๋อเอาบันไดให้พี่บ่าวลงก่อน
เดี๋ยวพี่บ่าวลงมานะ
ใช่
เอาบันไดให้พี่บ่าว
เอาให้ เดี๋ยวพี่ไม่ได้ลง
สรุปแล้วอะไร
แล้วแกก็ห่อลงมา
โอ้ยไปอยู่ตรงนั้นเลยยาซ่าดีนะ อยู่นั่นแหละ
ต้องต้องย้ายไปย้ายมานะ
มืดเลย
ไม่ได้นะ
เออเราต้องไปรับลูกพี่ก่อนใช่ไหม
ลงได้ไหมพี่บ่าว
เดี๋ยวผม
อยู่นั่นแหละเจ้าน่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาพี่ไปก่อน
รับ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 เดิม
เราต้องมารับวิศกะแล้วก่อน
เอาพี่บ่าวลงเลย
รับเดิมเลย
เอาอยู่ตรงนี้บ่
นี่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 
ไอ้สองรับหน่อย
ลงมาก่อนลงมาเลย โดดลงมาเลย
อยู่นั่นเลยเจ้าน่ะ
โอ้ไม่น่าเลยพี่บ่าว
เอาขึ้นมา
เออพี่บ่าวลงมา
พี่บ่าวบอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
เฮ้ย ใช่เปล่าพี่บ่าว
โอเค
เจ้าขึ้นไปทำอะไร
จับเล่น
โอ้
คือนอน
เฮ้ย
เฮ้
มากัปตันย้ายอีกรอบนึง
ไม่ผมย้ายบันไดรอบที่สี่
บันได
อันนี้แผนกคอนวอยป่ะนี่
ย้ายหลายแล้วระวังระวัง
แผนกบันได
แผนกวันได
ก็เอาไปลงให้นะเพื่อจะ
บันไดเคลื่อนที่
นี่ใน FC
ได้ติดต่อไปให้น้องๆเขานะครับผม
ลมมาแรงมากเลยครับผู้ชม
โอ้ปลาเนี่ยปลามัน
ไม่รู้ว่าจะ
เผย
ไป
ขอเข้าด้วยขอด้วย
สาเหตุ
ปลา
ขอ
ครับ
ตาโทรศัพท์เธอ
ด้วย
ไหน
เผยสาเหตุที่เรายังไม่เริ่มปูห้องนี้เพราะว่าเราขึ้นไปเจาะด้านบนเมื่อกี้กลัว
เห็นเห็นเดี๋ยวเธอ
เดี๋ยวจะมีเศษ
เศษฝุ่นมัน
จะ
อ่
จะลง
ติดหลอดไฟเนาะ
า
ใส่พื้น
ใช่
พอดีว่าถ้าเกิดเราไม่ติดหลอดไฟเราปูกระเบื้องก่อนเนี่ย บันไดมันอาจจะโดนในนี่กระเบื้องก็ได้เนาะมันอาจจะแบบ
ใช่
อุ้ย
โอ้โห
มีกบด้วยในห้อง
เฮ้ย
พี่บ่าวนะ
เดี๋ยวผมหายใจข้างนอกก่อนให้ดีแป๊บนึง
พี่บ่าวตดแล้วก็ออกมา โอ้ตดแล้วออกมา โอ้โหสุดยอด
เบรกกันนะ
หืม
ไม่เป็นไร
โอ้โหโอ้โหหนักเลยถ่ายรูป
โอ้ยจุกหัวไอ้จุกหัว
ตดแล้วหนี้
หืม
หลักฐานไม่มีหลักฐานเลย
เดี๋ยวพี่เอกก็จะติดระบบไฟตรงนี้เนาะหลังจากที่
อะไรเมื่อกี้
อะไร
ห้อยสายลงมาแล้ว
ไม่ทำไร
ตดอัดเพื่อน
ทีก็จบแล้ว
ไม่ใช่ไม่มีต้นหรอก
เลย
อ่ะโอเคครับผม
โอ้ยเหม็นถึงนี่เลย
นี่ห้อยสายลงมาแล้ว
โอ้ยตัวตัวตัวตั้งไม่เหม็นหรอกเชื่อผมเลย
อ่าประกอบหลอดไฟคืนก่อน
ก็เดี๋ยว
ไปกับลมหมด
ติด
เก็บ
ใช่ไหม
ตั้ง
โอเค
ระบบไฟก่อนก่อนที่จะทำการปูพื้นห้องที่สอง
ก็เย็นมากนะ
มองไม่เห็นอะไร
น้องไอซ์
นะครับ
เลย
ไม่รู้จะมุดหัวไปทางไหนเลยเหรอ
อืม
ไม่อยากไม่ได้เปิดไฟไม่สว่างเลยเนาะมันจะได้ทำงานสักง่ายด้วย
เอาคัทเอาท์ลงแล้วใช่ไหม
เปิดแฟลชดิเดี๋ยวครับผมฝากไว้ตรงนี้สวัสดีครับ
เออ
พี่บ่าวเตรียมทีบนะเดี๋ยวผม
เอาทีบก่อนป่ะ
เช็คเช็คเช็คสวิตช์ไฟก่อนมันมันอยู่โหมดอะไรอยู่ตอนนี้
เอาทีบก่อนได้ป่ะ ทีบก่อนได้ไหม
น้อยถ่ายรูปหน่อย
นะครับเอามีมีไฟปิดอีก
โอ้ดีจังเลยมีคนเปิดแฟลชให้
อืม
น่าจะส่งตาช่างอ่ะ
เหงื่อแตกเลย
แรง
ไม่ใช่เปิดแฟลชแล้วแบบนั้นนะ
ขอทางให้พี่เอกหน่อย
อ๋อ นี่นะรู้แล้ว
อย่าหัวด่านะ
โอ้
FC นะ
เราวางแผนไว้ได้ดีมากเลยนะ FC
ก็ขอบคุณนะขอบคุณ FC เนาะ
ไฟจะดับแล้ว
ครับด้วยความเต็มใจครับ
เออดีแล้วเอาเลยอยู่แล้ว
อยู่ไหม
อยู่เดินมาอีก
อืม
เดินมาเปล่า
เดี๋ยวไม่โดน
เอออีกหน่อยอีกหน่อยเออ
เดี๋ยวนี้กัน
อีกเดินมาหน่อยเดี๋ยวเอออยู่แล้ว
อืม อันนี้โดน อยู่แบบนี้อยู่
เออไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวจ้ะเอาเดี๋ยวผมเอาหลอดไฟให้
เพราะว่าหลอดพวกนี้มันไม่มีอะไรเกาะแล้วมันก็แค่หลอดเอง
หลอดไฟอยู่ตรงนั้น
กัปตันจะให้ปะอ่ะ
ใช่ใช่ ฮะเดี๋ยวผมวางนี่ก่อนเลย
ต่อต่อเดี๋ยวต่อสายต่อสายก่อน
เอาแผ่นนั้นไม่ได้ใส่เหรอ
ใส่อยู่ต่อสายก่อน
นี่ FC ติดตั้งระบบไฟนะฮะ ในห้อง
เอาให้สองเลยไหม
นี้ก่อน
ดีเลยหมูตาเริ่มไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้
โอ้
เก๋แล้วเหรอ
ก็ไม่อะไร
ขนาดฝนตกยังร้อนเลยนะเนี่ยเหงื่อแตกหมดเลย
ประมาณนี้นะคะ
มันเอาไง
มันตกมันอบเนาะ
เนาะ มันเอาบ่
เอา
อ๋อ
สาสาเรามันเอา
ไหนว่าครีมครีมพี่อะไร
ครีมครีมครีมอ๋อครีม
บีบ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 
ครีมหน้าขาว
บีบบีบก่อน
ต้นนะเออ
บีบไปลงก่อนค่อยเสียบค่อยใส่ไป
เปิดไฟดูไหม
มันไม่มีไฟหรอกเพราะผมอยู่ข้างล่างไง
เปิดดูไหม
โอ้จ้าเจ้าอยู่ข้างล่างมันบ่เห็นหยังมันบ่
มันเสียบง่ายตายเมื่อวานผมเสียบ
อะโอเคครับผมเดี๋ยวเร่งใส่ไฟแล้วก็จะปูพื้นด้านล่างนะครับ
อยากฟัดฟัดทำไมอ่ะ
ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผม